ผู้หญิงที่อายุ 37 ปีขึ้นไปจะมีลูกยากและจะเป็นออทิสติกจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะ
อืม
ตราบใดที่ผู้หญิงยังมีไข่ตกอยู่เนี่ยก็ยังสามารถมีบุตรได้ คือเวลาเจอคนไข้แล้วชอบถามคำถามแบบเนี้ย ก็จะทำให้คนกลุ่มนั้นนะเข้าใจว่ามีลูกยากแล้วก็ละเลยไม่เขาเรียกอะไรไม่ป้องกัน
ค่ะ อืมอืมอืม
ตัวเองเพราะคิดว่าตั้งครรภ์ยากแล้วมันเลยทำให้บางทีแบบหลุดมีการตั้งครรภ์ขึ้นมาในอายุที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแบบนั้นเนาะยากหรือง่ายเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอายุแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องความเสี่ยงเป็นออทิสติกเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะไม่ได้เกี่ยวกับอายุแล้วด้วยการแพทย์ณปัจจุบันสมมติถ้ามีภรรยาแล้วอยากจะมีลูกอะเนาะ
ค่ะ
ด้วยการแพทย์ทางปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีช่วยจัดการหลากหลายอย่างที่จะลดความเสี่ยงที่น้องเขาออกมาแล้วเขาจะมีปัญหานะแล้วก็
อืมอืม
จริงๆโรคออทิสติกก็เป็นโรคที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอนด้วยนะคะแต่เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนที่เราเจอคือเราพบว่าถ้าอายุเกิน
ค่ะค่ะ
35 ขึ้นไปเนี่ยก็มักจะมีความเสี่ยงที่จะลูกที่เกิดออกมาเนี่ยจะเป็นดาวน์ซินโดรมได้มากกว่า
อืม
ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ในช่วงอายุน้อยกว่า 35 ปี แต่อย่างที่เรียนให้ทราบคือณปัจจุบันการแพทย์เป็นก้าวหน้าไปมากแล้วนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญค่ะ
รักคืออะไร